จากวลีที่ว่า วิทยาลัยชุมชน พัฒนาคน พัฒนาท้องถิ่น หมายถึง สถาบันอุดมศึกษาที่เป็นของชุมชน บริหารจัดการโดยชุมชน เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ชุมชนใช้เพื่อการพัฒนาชุมชน วิทยาลัยชุมชนทำการจัดการศึกษาในระบบเครือข่าย มีความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนในจังหวัด ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น รวมทั้งความรู้จากภูมิปัญญามาผสมผสานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการประกอบอาชีพของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี และกว่าทศวรรษที่ผ่านมาของวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ที่มุ่งเน้นในการเป็นผู้จัดการศึกษาสำหรับผู้อยู่นอกวัยเรียน และมีอัตราเข้าเล่าเรียนที่ต่ำ รองรับผู้คนทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดอาชีพ ด้วยหลักสูตรที่เปิดสอนทั้งระดับอนุปริญญาที่หลากหลาย สามารถเปิดสอนได้ตามความต้องการ และหลักสูตรพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพและคุณภาพชีวิต ซึ่งใช้เวลาศึกษาระยะสั้น ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของหลักสูตร เน้นการเพิ่มความรู้ เพิ่มทักษะ เพื่อให้นักศึกษานำไปพัฒนางานในอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงวันนี้ วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว สามารถผลิตนักศึกษาไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน ด้วยกระบวนการพัฒนาระบบการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ตามหลักปรัชญา ชุมชนนำหน้า พัฒนาด้วยวิชาการ ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี เพิ่มศักยภาพที่ดีของชุมชน และโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยมีคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชน เป็นผู้กำหนดนโยบาย บูรณาการการทำงานร่วมกับผู้อำนวยการ และบุคลากรในวิทยาลัยชุมชน อีกทั้งยังมีการสร้างพันธมิตรกับธุรกิจเอกชน ภาคการศึกษา องค์กรภาครัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก่อให้เกิดความร่วมมือครอบคลุมทั้งจังหวัด ทำให้เกิดประสิทธิผลเป็นไปตามหลักการบริหารที่ดี ผลงานที่สำคัญที่สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวจังหวัดสระแก้ว นั่นคือ โครงการการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งวิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้เริ่มดำเนินการแล้วทั้งหมด หก โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการปลูกพืชผักและพืชสมุนไพรอินทรีย์ เกิดขึ้นเนื่องจากจังหวัดสระแก้วนั้นมีพื้นที่เกษตรกรรมร้อยละ ห้าสิบสอง ของพื้นที่ทั้งหมด และประชาชนในพื้นที่ร้อยละ แปดสิบ ประกอบอาชีพทางการเกษตร ซึ่งปัจจุบันวิธีการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยเคมี และสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ส่งผลกระทบมากมายในทุกๆด้าน วิทยาลัยชุมชนสระแก้วจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น โดยเน้นให้เกษตรกร หันกลับมาปลูกพืชผักและพืชสมุนไพรอินทรีย์ ส่งเสริมให้มีทักษะและความรู้ที่ถูกต้องตามหลักการทำเกษตรอินทรีย์ ส่งผลให้กลุ่มเกษตรกรและชุมชน มีรายได้จากการขายสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตและเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลัง เนื่องจากปัจจุบันเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังในจังหวัดสระแก้ว มีผลผลิตเฉลี่ย สามจุดหนึ่ง ตันต่อไร่เท่านั้น วิทยาลัยชุมชนสระแก้วจึงมีความพยายามที่จะใช้กระบวนการทางวิชาการ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ตันต่อไร่โครงการจัดการความรู้สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว เป็นประเพณีที่สืบทอดดั้งเดิมของชุมชนบ้านคลอง สิบสาม ตำบลเขา สามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระแม่โพธิ์ศพ โดยจัดขึ้นในช่วงเดือนสาม ขึ้นสามค่ำของทุกปี ถือเป็นการบำรุงขวัญของชาวนา ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และมีกำลังใจในการพัฒนาอาชีพการทำนา อีกทั้งยังเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของทั้ง สิบสาม ชุมชน ในอำเภอเขาฉกรรจ์ได้เป็นอย่างดี โครงการจัดการความรู้เพื่อร่วมพัฒนาศูนย์เด็กเล็กปฐมวัยในชุมชน เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งครูผู้ดูแลเด็กเล็ก นักวิชาการ และครูของวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ร่วมกันพัฒนาศูนย์เด็กเล็กต้นแบบในชุมชนขึ้นสองแห่ง คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดเทศบาลวังสมบูรณ์ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลท่าเกษม โดยมีเด็กในโครงการมากกว่า สองร้อย คน มีครูพี่เลี้ยงที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรจำนวน แปด คน รวมทั้งนักวิชาการจำนวน สอง คน โครงการพัฒนาอาชีพและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการจังหวัดสระแก้ว จากคำกล่าวที่ว่า คนพิการถูกลืมเป็นคนแรก และถูกคิดถึงเป็นคนสุดท้ายเสมอ วิทยาลัยชุมชนสระแก้วตระหนักในเรื่องนี้ดี จึงได้ร่วมมือกับศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้ว และโรงเรียนโสตศึกษาปราจีนบุรี จัดเวทีฝึกอบรมให้ผู้ปกครองและผู้ดูแลคนพิการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เพื่อนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง และได้จัดทำหลักสูตรภาษามือ พร้อมทั้งเปิดอบรม มีผู้ให้ความสนใจเข้าอบรมเป็นจำนวนมาก วิทยาลัยชุมชนสระแก้วยังมีเป้าหมายที่จะร่วมมือกับเครือข่ายสำหรับคนพิการทุกประเภท เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต โครงการเสริมสร้างความสามารถของนักศึกษาและชุมชนเพื่อการอยู่ร่วมกันในประชาคมอาเซียน ด้วยประเทศในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป ดังนั้นวิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากร นักศึกษาและชุมชนให้มีศักยภาพ ในการปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะกิจกรรมอาสาอาเซียน ได้ร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งมีทั้งการเสวนา การจัดนิทรรศการ การแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมอาเซียน การเปิดตัวเมล็ดพันธุ์เมล็ดแรกอาสาอาเซียน และมอบธงให้สถาบันการศึกษาเพื่อร่วมกันเผยแพร่และให้ความรู้แก่ผู้คนในท้องถิ่นเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน ภายในวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว รวมทั้งจัดทำสื่อมัลติมีเดีย หนังสือ แผ่นพับ และวีดิทัศน์ ความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ และยังมีเป้าหมายจัดตั้งศูนย์เชี่ยวชาญด้านภาษาและวัฒนธรรมกัมพูชาในอนาคตต่อไป
จังหวัดสระแก้วตั้งอยู่บนชัยภูมิที่สำคัญของประเทศ เรามีช่องผ่านแดนถาวรที่มีมูลค่าทางการค้าสูงที่สุดในประเทศ จึงนับเป็นโอกาสสำคัญครับ ที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้วของเราจะต้องมุ่งมั่น ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งในการที่จะพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยให้มีความพร้อมต่อการแข่งขันในอนาคตครับ
ปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดการศึกษาครอบคลุมทั้ง เก้า อำเภอในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งผลจากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนับสิบปี ตามคำขวัญที่ว่า Your Education Our Passion การศึกษาของท่านเป็นความมุ่งมั่นของเรา ทำให้วันนี้วิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้รับการยอมรับว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ตอบสนองตรงตามความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง